คันนี้เลยสำหรับ เอฟ ซี รถตู้สายชิลทุกท่านนะครับ อืม <coughs> คันนี้สภาพดูดีได้สีดำเงางามเลยครับ เสริมบุคลิกภาพมากๆนะครับ โอ้โห สภาพรถนี่ดูใหม่สดจริงๆ อ่า คันนี้เดี๋ยวคุณเห็นราคากับภายในแล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณอยากจะได้ไว้สักคันหนึ่งนะครับ คันนี้คือ Nissan Urvan นะฮะ คันนี้ Nissan Urvan ที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ ดูดิ ดูภายใน เป็นรถตู้ เอ่อ body ล่าสุดของเขาเลย ปัจจุบันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนโฉมไปไหนนะครับ เออ โอ้โห ดูภายในแบบระดับ วี ไอ พี นะ ลองนึกในใจดูว่าสัก ก่อนช่วงเวลาเนี้ย ราคามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอ้โห ภายในตกแต่งอย่างดี สภาพรถใหม่มาก ถามว่าเป็นรถใช้งานอะไรไหม มันก็คงเป็นไปได้สูงอยู่แล้วครับ รถอย่างนี้มันก็ รถเพื่อการพาณิชย์ออกมาเพื่อทำงาน แต่ช่วงเวลาที่เนี่ย ผมไปเห็นตัวเนี้ยเขาลงขายไว้ก็เนี่ยเพิ่งลงได้สัก วันหนึ่งนะครับ เจอก็มาแนะนำ ช่วงนี้คุณก็รู้อยู่ว่าเศรษฐกิจแบบนี้รถพวกนี้ไม่มีที่วิ่งหรอกครับ <coughs> มันเป็นการระบายของออก ของเจ้าของรถหรือเจ้าของเต็นท์นะฮะ ผมเชื่อว่าคันนี้ชั่วโมงวิ่งไม่เยอะกับสภาพที่เห็น โอ้โห ภายนงภายในมีเชื่องเสียงลงชุดแต่ง คันนี้นี่เบ็ดเสร็จผมว่าตอนที่เอาออกมานี่เป็นล้านนะฮะ ไอ้ล้านน่ะมันใช่แน่ๆอยู่แล้ว แต่มัน โอ้โห ล้านเท่าไหร่ ดูดิครับ แต่งครบทั้งคันนี่ค่าตกแต่งอีกหลายแสนมากๆนะ เบ็ดเสร็จคันนี้ เดี๋ยวคุณไปดูราคาจบที่ โอ้โห ดู Nissan Urvan ตัวนี้ตัวสุดท้ายหน้าสุดท้ายนะ คันเริ่มเทิมพอๆกับคอมพิวเตอร์แล้วครับ ใส่ชุดแต่งทั้งล้อทั้งภายใน เบ็ดเสร็จคันนี้เหรอ ผมว่าไม่ต่ำกว่าล้านห้าตอนออกมานะ ปัจจุบันครับ เป็นรถปีรู้สึกปีสองพันสิบห้าหรือเปล่าไม่มั่นใจครับ นี่ ราคาปล่อยมาผมว่าต่ำกว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะเลยนะ น่าจะเป็นเพราะช่วงเนี่ยช่วงเศรษฐกิจกับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมว่าสำหรับท่านที่ มีเงินพอแล้วจัดระบบการใช้เงินใหม่นะครับ เงิน ห้าแสน บาทเนี่ยนะ ถ้าท่านซื้อรถป้ายแดงท่านก็ได้รถเก๋ง แต่ถ้าท่านซื้อรถแบบนี้มันเรียกว่าสารพัดประโยชน์ แล้วเขาตกแต่งมาไม่ได้ดูทรุดโทรมไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรประมาณนั้นนะครับ มันดูดีมากๆเลย ถ้า สนใจชอบใจรถคันนี้จริงๆ ผมว่านะ ไม่ไม่ไม่น่าผิดหวังคันนี้นะครับ ติดต่อหาเจ้าของเขาได้เลยครับนะฮะ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับผม ฝากติดตามทุกช่องทางของเรานะครับ รถดีๆแบบนี้ทุกประเภทมีมาเป็นประจำทุกๆวันครับ ขอให้โชคดีครับ